เป็นส่วนหนึ่งเลยแล้วกันนะครับ ในสำคัญมาก ๆ ในการจัดงานงานนี้ อยากทราบว่าภาพรวมของงานนี้ นอกจากที่ท่านอธิบดีได้กล่าวไป มีอะไรเพิ่มเติมอีกครับท่าน
ครับผมสำหรับงาน Thailand International Game Showcase สองพันยี่สิบสี่ นะครับ นอกจากที่ท่านอธิบดีได้ได้ให้เกียรติกล่าวภาพรวมของงานไปแล้วเมื่อกี้นะครับ งานนี้ก็จะเป็นงานที่เกิดจากความร่วมมือของทั้งภาครัฐและก็เอกชนนะครับ โดยภาครัฐก็จะเป็นของกรมส่งเสริมวัฒนธรรมกระทรวงวัฒนธรรมนะครับ ส่วนภาคเอกชนเนี่ยก็มีหลายฝ่ายที่เข้ามาร่วมกันนะครับ มีทาง True d t a c เข้ามาช่วยเรื่อง Network ให้กับเรานะครับ มีทางมารุยะดูเรื่องคอสเพย์นะครับ แล้วก็ทาง จี ดี จี ซึ่งช่วยประสานงาน Developer ชาวไทยนะครับ แล้วก็ทาง Board Game Academy ด้วยที่มาช่วยประสานงานเรื่องการ์ดเกมกับบอร์ดเกมของคนไทยนะครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นในงานนะครับ วันนี้นอกจากที่ท่านท่านได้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 แจ้งไปเมื่อกี้นะครับสำหรับอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของเกม Developer นะครับ ส่วนหนึ่งของทั้งหมดนะครับ ที่จะมาร่วมในงานนี้นะครับ ก็จะมีผู้ผลิตเกมหลากหลายแนวนะครับของคนไทยที่จะมาเอาเอามาโชว์กัน เดี๋ยวเราจะได้เห็นจากทางทาง จี ดี จี นะครับ ว่าวันนี้เขาขนอะไรกันมาบ้างนะครับ อันต่อมาจะเป็นฝั่งของบอร์ดเกมนะครับ ก็จะมีทั้งกลุ่มที่เป็นบอร์ดเกม กลุ่มที่เป็นการ์ดเกม ทั้งผู้ผลิตเกมคนไทยแล้วก็มีต่างชาติด้วยที่เข้ามานำแสดงผลงานในครั้งนี้นะครับ ในส่วนของ Game Company นะครับ เราก็จะมีทั้งเกมที่มาจากประเทศไทย แล้วก็มีอย่าง Black Reserve เนี่ยครับมาจากเกาหลีเลย
ครับ
แล้วก็มีผู้ผลิตอุปกรณ์ gaming gear ด้วย เพื่อเราอยากให้เกิดการแลกเปลี่ยนทางการค้ากันระหว่างผู้ผลิตเกม แล้วก็ผู้ผลิตฮาร์ดแวร์เนาะว่ามีการ collab กันมีการคุยเรื่อง sponsorship กันนะครับในงานนี้ด้วยครับ
ครับ
ส่วนต่อไปก็จะเป็นมีการมีโชว์จาก VTuber ซึ่งตอนนี้ก็เป็นเทรนด์ยอดฮิตเลยที่เด็กๆชอบกันมากนะครับ
ใช่ครับ
เมื่อเร็วๆนี้ที่นี่ก็มีเพิ่งมีจัดงาน V-Meet ไป
อือฮึ
ก็ได้รับกระแสตอบรับที่ดีนะครับ ก็งานนี้ก็ถือว่าเป็นงานที่รวบรวมทุกความสนใจของวัยรุ่นยุคนี้เลยนะครับ ทั้งเกมทั้งบอร์ดเกมคอสเพย์ VTuber นะครับ
ครับ
แล้วที่สำคัญเลยครับ อันนี้คือไฮไลท์ของฝั่งคอสเพย์ของเรานะครับ เรามีการเชิญคอสเพลเยอร์ชื่อดังจากเกาหลีมา มาร่วมกับคอสเพลเยอร์top tier ของเมืองไทยนะครับ มากกว่า ยี่สิบ ชีวิตนะครับ ที่จะมีโชว์อยู่ในงานของเราด้วยนะครับ นอกจากนี้ครับเรื่องคอสเพย์ยังไม่จบครับ เรามีการประกวดคอสเพย์ด้วย
โอ้
ซึ่งเดี๋ยวจะมีการเป็นตัวแทนไปต่างชาติต่อ เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้พี่ก้าวเล่าในใน step ถัดไปนะครับ
ครับ
แล้วก็ฝั่งที่เป็น e-sport player นะครับ แล้วก็เรื่อง e-sport industry นะครับ เราก็จะมีตัวแทนจาก Talon แล้วก็ทีม เค โอ จี นะครับ มาให้ความรู้เรื่องการเป็นนักกีฬา e-sport เป็นยังไง
อือฮึ
การเป็นนักพากย์เป็นยังไงนะครับ รวมถึงมีบูธให้ความรู้เรื่อง production ของ e-sport น้องๆ บางคนบอกว่าอยากเป็นนักกีฬาแล้วเนี่ย บางคนบอกว่าเฮ้ยเห็นพี่ๆเขาจับภาพการแข่งขันกันกับทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆกัน
อืม
ก็สามารถมาเรียนรู้ที่นี่ด้วยได้นะครับ รวมถึงมี มหาวิทยาลัยสองมหาลัย หอการค้ากับมจธพระจอมเกล้าธนบุรีนะครับ มาให้เปิดบูธให้ความรู้เรื่องอุตสาหกรรม
ครับ
e-sport ด้วยครับ
อืม
แล้วก็คอนเสิร์ตนะครับ ตอนแรกเนี่ยผมอุบไว้ก่อน เอาโบกี้ไลออนมาโชว์คนเดียวนะครับแต่เดี๋ยวในงานเนี่ยมี
ครับ
ATLAS แล้วก็มีวงไอดอลอีกเยอะเลย
โอ้โห เรียกได้ว่า
รับรองมาทุกวันมีคอนเสิร์ตทุกวัน
สามวันมีแน่นอนทุกวัน
มีทุกวันครับ ใช่เลย
โอ้ ครับ
ครับผม แล้วก็อีกงานหนึ่งคือใครที่เป็นขา e-sport เลย
อืม
เราจะมีการจัด show match เอาดาราศิลปิน มาเจอกับ
ครับ
pro player และสตรีมเมอร์
อ๋อ โอ้ดีครับอันนี้
เดี๋ยวลองดูว่าใครจะแบกใคร
เออ
ติดตามกันได้ครับ อันนี้วันที่ หนึ่ง กันยายนนะครับ
อืม หนึ่งกันยายนนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อืม
ครับ แล้วก็ข้อมูลอื่นๆนะครับ เดี๋ยวเราสามารถติดตามได้ทาง Facebook นะครับ Thailand International Game Showcase นะครับ
ครับ
หลังจากวันนี้เนี่ยเราก็จะเริ่มอัปเดตข้อมูล เริ่มมีกิจกรรมมานำเสนอกันว่าภายในงานของเราทั้ง สาม วันเนี่ยจะมีกิจกรรมอะไรบ้างครับ
อืม ซึ่งสามารถติดตามได้นะครับใน Facebook
ใช่ครับ
Thailand International Game Showcase นั่นเองใช่ไหมครับพี่ปรินครับ เรามาถามฝั่งของผู้บริหารตัวแทนจากหลาย ๆ ฝ่ายที่มารวมในงานงานนี้ เพราะว่าอย่างที่พี่ปรินได้เล่าไปนะครับ มีหลายอย่างมากเลย ซึ่งผมอยากให้ตัวแทนแต่ละท่านครับ เล่าหน่อยว่าในส่วนของตัวท่านเองเนี่ยทำอะไรแล้วก็เอาอะไรมาโชว์ในงานงานนี้บ้างครับ เชิญครับ
โอเค เริ่มที่ผมก่อนนะครับ
ครับผม
โอเคครับ ต้องขอบคุณทางอ่า Thailand International Game Showcase ด้วยนะครับ ที่เห็นความสำคัญในส่วนของ part ที่เป็นคอสเพลย์นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วในปัจจุบันนะคอสเพลย์ก็มีส่วนร่วมอยู่ในอุตสาหกรรมเกมจำนวนมากเลย ทั้งในส่วนของการโปรโมทหรือว่าคอสเพลย์หลายๆคนก็ผันตัวเองมาเป็นสตรีมเมอร์ในส่วนของการที่อ่าเล่นเกมโชว์ให้กับ
อืม
อ่าผู้ติดตามนะครับ
ครับ
โดยที่อ่าในครั้งนี้นะครับ อย่างที่อ่าทางพี่ปริ้นได้เกริ่นไปแล้วนะครับ เรามีการเชิญอ่า international cosplayer นะครับอ่ามาจาก สอง ประเทศนะครับ ก็คือมีทางเกาหลีนะครับเกาหลีใต้นะครับแล้วก็ทางไต้หวัน
ครับ
ซึ่งอ่าในส่วนที่เราได้รับความร่วมมือเนี้ยก็เป็นคอสเพลเยอร์มืออาชีพนะครับ ที่ทำงานร่วมกับอ่าค่ายพัฒนาเกมที่อยู่ในประเทศเกาหลีเป็น Official Cosplayer ของเกมแต่ละหลาย
อืม
ๆ เกมนะครับ ก็จะได้มาอ่าได้พบปะกับอ่าแฟน ๆ ชาวไทยนะครับ แล้วก็ได้อาจจะมีในส่วนของการได้พูดคุยหรือแลกเปลี่ยนเรื่องของการทำงานในอุตสาหกรรมเกมว่าคอสเพลย์มีส่วนร่วมยังไงบ้าง
ครับ
นะครับผมนะครับ อีกส่วนหนึ่งถัดมาก็จะมีคอสเพลเยอร์ที่เป็น top tier ในของประเทศไทยนะครับ ที่ก็ทำงานร่วมกับบริษัทเกมหลายๆเกมในประเทศไทยเหมือนกันนะครับ ที่จะมาสร้างสีสันในงาน แล้วก็พบปะกับแฟนๆนะครับ อีกส่วนหนึ่งที่จะมาอ่าต้องต้องบอกว่าอันนี้เป็นความโชคดีที่เราได้มีอ่าเรามีการคุยกันเรื่องอยากมีการประกวดคอสเพลย์นะครับ แล้วก็
ครับ
อ่าจะมีจะมีทิศทางยังไงบ้างที่สามารถทำให้คอสเพลย์ในประเทศไทยเนี่ยได้มีเวทีที่ไปต่อ หรือว่ามีมีส่วนที่ได้ไปสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศนะครับ
อืม
ในในครั้งนี้ทาง เอ็กซ์ เอ็ม Event นะครับได้มีความร่วมมือกับทาง Magiport ทางประเทศอินโดนีเซียนะครับซึ่งเป็นผู้จัดงานอีเวนต์ Pop Culture ในอินโดนีเซียรายใหญ่นะครับก็เลยมีการ
อ๋อ ครับ
collaboration กันว่าภายในงานครั้งนี้นะครับจะมีการประกวดคอสเพลย์นะครับคัดเลือกตัวแทนประเทศไทย เพื่อที่จะได้ถูกรับเชิญนะครับไปเป็น guest ของงาน Indo Comic Con ที่ประเทศอินโดนีเซียนะครับในช่วงเดือนพฤศจิกายน
อืม
นะครับผมแล้วก็สุดท้ายนอกจากในส่วนของเหล่าคอสเพลย์ไอดอลหรือว่าคอสเพลย์ที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์แล้วเนี่ยในงานก็จะมีพื้นที่ให้กับคอสเพลย์นะครับได้มาออกบูธกันแสดงผลงานแล้วก็ได้มาพบปะกับแฟนๆกันภายในงานอีกด้วยครับผม
ครับ อืมต้องบอกว่าคอสเพลย์นะครับถือว่าเป็นจุดประสงค์สำคัญมากๆนะครับสำหรับอุตสาหกรรมเกมจากหลายๆงานหรือหลายๆที่ที่เราได้เห็นนะครับว่าทุกวันนี้คอสเพลย์การแต่งตัวเป็น ตัวหนึ่งในเกมเกมหนึ่งหรือแม้กระทั่งการ์ตูนเรื่องหนึ่งเนี่ยผมมองว่านี่เป็นอะไรที่เป็นศิลปะที่สวยงามมากๆแล้วเป็นการถ่ายทอด character ออกมาให้เหมือนกับคอสเพลเยอร์จริงๆซึ่งจะทำให้แฟนๆหลายๆคนชื่นชอบแล้วก็ติดตามถูกไหมครับ อ่านี่ก็จะได้เห็นในงานวันนี้ด้วยรวมถึงไม่ต้องบินไปถึงเกาหลีละเขาจะมาหาเราในงานนี้เช่นเดียวกัน โอ้โหเอาละครับก็รอติดตามได้นะครับมีคอสเพลเยอร์หลายๆท่านที่มีชื่อเสียงทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศนะครับมารวมตัวกันในงานนี้ครับเชิญ ท่านอื่นเลยครับด้านอื่นครับ
ครับผมสวัสดีครับ ผมกุมภริศวุฒิพินโยนะครับก็เป็นตัวแทนจากกลุ่มเกม Developer Gathering นะครับซึ่งก็เป็นการรวมตัวกันของนักพัฒนาเกมทีมพัฒนาเกมชาวไทยที่เรากำลังสร้างเกมกันอยู่ก็มีหลายกลุ่มหลายบริษัทซึ่งในงานนี้นะครับก็ได้รับมอบหมายมานะครับต้องขอขอบคุณทางกระทรวงนะครับแล้วก็ขอขอบคุณทาง Thailand International Game Showcase ด้วยปีนี้เป็นปีที่วงการเกมไทยขยับเยอะมากในช่วงแบบ โอ้โหสองสามเดือนที่ผ่านมาเองเนี่ยมีกิจกรรมเกี่ยวกับ อุตสาหกรรมเกมไทยค่อนข้างจะมากนะต้องขอบคุณ ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกรายที่เคยจัดงานมา
ครับ
ถ้าสำหรับในงานนี้เนี่ยเราอยากจะสร้างความแตกต่างเพิ่มเติมนิดนึง เรามีมาตรฐาน ที่เคยปรากฏมาแล้วก็คือว่า เราจะนำเกมไทยมาจัดแสดงซึ่งในหลายๆกิจกรรมก่อนหน้านี้ก็มีการประสานนะครับเกมไทยมาจัดแสดงด้วยเช่นเดียวกันแต่ในงาน International Game Showcase นี้จะมีพื้นที่ให้กับทีมพัฒนาในประเทศไทย สามสิบ สามสิบ บูธโดยประมาณนะครับ
อืมครับ
โดยประมาณ ทีนี้โดยธรรมชาติของวิดีโอเกมเนี่ยมันจะมีความเชื่อมโยงกับต่างประเทศซึ่งสอดคล้องกับธีมงานพอดีนะเป็นงานนานาชาติเราก็เลย คิดขยายต่อยอดเกมเป็นสินค้าที่ไม่มีพรมแดน
ครับ
ขายได้ทุกที่ทั่วโลก มีชาวต่างชาติจำนวนไม่น้อยนะครับที่อยู่ในประเทศไทย และสร้างเกมทำชื่อเสียงให้กับประเทศไทย
อืม
มานานแล้วโดยที่เราไม่รู้เลยนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เราก็อยากจะให้โอกาสเขามาร่วมมาเขาเรียกว่าเหมือนกับ
ครับ
ถ้าคิดว่าเขาเป็นคนก็คือลูกครึ่งอ่ะ
อืมอืมอืม
อ่าให้เขามามีส่วนร่วมกับเราบ้าง
ครับ
ให้เขารู้สึกว่าถูกผนวกกลายเป็น community เดียวกับเรา
อื
นะครับ นี่ก็
ม
ส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งก็คือเราจะมีการมอบรางวัล จะไม่ใช่เป็นการจัดประกวดหรือว่าแข่งขันอะไร แต่ว่าเป็นการมอบรางวัลเหมือนกับปีนี้วงการเกมเราฝ่าฟันกันมาเยอะนะครับเราก็เลยไหนๆงานนี้จัดช่วงค่อนไปทางปลายปีนะครับ
ครับ
ก็จะมีการมอบรางวัลให้กำลังใจคนที่สร้างเกมกันหน่อยในรางวัลที่มีชื่อว่า
อืม
Play Prime Awards นะครับ ก็เป็นครั้งแรก
อืม
ซึ่งก็เป็นการจัดโดยความพิเศษก็คือเราเชิญคณะกรรมการจากต่างประเทศ ห้า ท่าน
อืม
ให้เป็นผู้ตัดสินมอบรางวัลนะครับ อันนี้ไม่ใช่ว่าเพราะเราไม่ได้งานที่มีคณะกรรมการเป็นผู้ตัดสินชาวไทยเนี่ย
ครับ
มีหลายงาน แล้วเราก็ให้เกียรติผู้ทรงคุณวุฒิทุกท่านนะครับ แต่วิดีโอเกมเราอยากสร้างความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับประเทศไทยเชื่อมต่อถึงชาวโลกด้วย
ครับ
ให้ให้ให้คนจากภายนอกเขาหันมามองเราจริงๆว่าเฮ้ยเรามีของดีและเรามีจำนวนไม่น้อยนะอะไรแบบนี้
อืม
อย่างคณะกรรมการที่ตอบรับมาแล้วก็มี Virtual ซี อี เอ นะครับซึ่งก็เป็นสื่อที่โดดเด่นอยู่ในภูมิภาค
ครับ
Southeast Asia ที่เขาติดตามเกมจากประเทศไทยเป็นหลักเยอะ
อืม
แล้วก็รวมไปถึงประเทศเพื่อนบ้านด้วยนะครับ
ครับ
อันนี้ก็เป็นกิจกรรมที่มีภายในงาน แล้วก็มีโชว์พิเศษจากหนึ่งในค่ายเกมหรือเปล่านะ
อืม
ไม่อยากจะเรียกว่าเขาเป็นค่ายเกมเลย แต่ว่าคืออัลกอริทึมนะครับอันนี้เขาจะมีโชว์พิเศษ
ครับ
เพราะเขาสร้างเกมและเขามีบูธอยู่ในงาน และจะได้ขึ้น main stage ด้วย แต่ว่าจะเป็นรายละเอียดอย่างไรก็เดี๋ยวรอติดตามครับผม
นี่นะครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความน่าสนใจของงานงานนี้เช่นเดียวกันนะครับ เรามาถามทางฝั่งของตัวแทนบริษัทเกมในประเทศไทยกันบ้าง งานนี้จะมีอะไรให้เราได้รับชมเพิ่มเติมครับ
ครับผมสวัสดีครับก็ผมเป็นตัวแทนจากบริษัท Maxion Tech นะครับก็จริงๆแล้วเราเป็นผู้พัฒนาแล้วก็ให้บริการเกม Ragnarok Online Landverse ในประเทศไทยนะครับผมก็ในงานในครั้งนี้นะครับอ่ะก่อนอื่นเลยก็อยากจะขอบคุณทางภาครัฐนะครับที่ได้มาเชิญชวนให้มาในงานในครั้งนี้นะครับแล้วก็เราจะเห็นได้ว่าในปีที่ผ่านมาเนี่ยภาครัฐนั้นได้ส่งเสริมอุตสาหกรรมเกมในวงการของไทยมากครับ
ครับ
ทีนี้ Maxion เราก็อยากจะเป็นตัวแทนในฐานะบริษัทเกมนะครับบริษัทที่ให้บริการเกมออนไลน์ครับได้ไปจัดแสดงเกมของเราเนี่ยเกม Ragnarok Online ของเราเนี่ยว่าการที่เราได้ทำเกมกับบริษัทระดับโลกอย่าง Gravity เนี่ยครับว่าบริษัทไทยเองก็มีโอกาสที่จะไปสู่สายตาชาวโลกได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับในงานนั้นนะครับก็จะได้เจอกับเกม
ครับ
ไอ พี ของเกม Ragnarok Online Landverse แน่ นอนครับ แล้วก็จะมีกิจกรรมภายในงานนะครับ แล้วก็จะมีเกมคอนเทนต์ใหม่ๆอัปเดตในงานครับผม ยังไงก็ขอฝากเกม Ragnarok Online Landverse ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
นี่ โอ้โห ต้องบอกว่าเป็นเกมที่ทุกคนรู้จักแน่นอนนะครับ และก็ล็อกนี่ถือว่าเติบโตมาผมในสมัยที่เด็กๆก็เล่น จนทุกวันนี้ก็ยังเล่นอยู่นะครับ เป็นอีกหนึ่งเกมที่ผมเชื่อว่าน้องๆหลายๆคนเนาะชื่นชอบเกมเกมนี้ครับ เรามาถามทางฝั่งของตัวแทนบริษัทบอร์ดเกมกันบ้าง ว่างานงานนี้จะมีเกมอะไรหรือจะมีความน่าสนใจยังไงครับ เชิญครับ
ครับ โน้ตจาก Board Game Academy นะครับก็เราได้เอาบอร์ดเกมที่ออกแบบโดยคนไทยนะครับแล้วก็มีเกมที่มาจากต่างประเทศด้วยแล้วก็มีถึงการ์ดเกมนะครับที่เป็นเกมคนไทยที่พัฒนามาหลายสิบปีแล้วนะครับเขาเข้ามาในงานให้ลองเล่นแบบฟรีๆเลยแล้วก็จะมีจริงๆปีนี้เป็นปีแรกเลยที่เกมของคนไทยอะครับถูกแปลไปเป็นภาษาต่างประเทศซึ่งก็คือมีประเทศที่ญี่ปุ่นนะครับเอาไปแปลแล้วก็มีทั้งไต้หวันแล้วก็จีนที่กำลังจะแบบผลิตอยู่
ครับ อืม อืม ครับ ครับ
นะครับก็จะมีตัวอย่างของเกมพวกนั้นนะครับให้ลองเล่นด้วยแล้วก็รวมถึงเกมที่ส่งเสริมวัฒนธรรมของไทยหรือว่ามีความซอฟต์พาวเวอร์เข้าไปอย่างเช่นเกมสงกรานต์หรือแม้กระทั่งเกมที่เราทำเพื่อให้คนที่เป็นนักท่องเที่ยวครับได้รู้จัก สิ่งที่เป็นของวัฒนธรรมไทยด้วยกันครับหรือแม้กระทั่งเกมที่เป็นเกมผีถ้วยแก้ว
อืม
เราก็เอามาโชว์ในงานด้วยครับ
โอ้โห ถือว่าน่าสนใจมากๆนะครับ เพราะว่าต้องยอมรับตามตรงว่าในยุคปัจจุบันนี้นะครับ อุตสาหกรรมเกมประเทศไทย เราไม่ได้เล่นเพียงแค่พวกเราแล้ว เรามีชาวต่างชาติเล่นด้วย ดังนั้นการที่เข้ามาเล่นเกมแล้วได้ศึกษาวัฒนธรรมไทยผ่านการเล่นเกม มันจะไม่ได้แค่เรื่องเฉพาะความสนุกและได้ความรู้เพิ่มเติมด้วยใช่ไหมครับ ถามทางฝั่งพี่ปินบ้าง เราได้พูดคุยแล้ว เราได้เข้าใจภาพรวมของงานงานนี้ แต่อยากให้พี่ปินเชิญชวนหน่อยครับ ทีมพี่ๆผู้สื่อข่าวนี้ตีข่าวกันให้เต็มที่เลยเชิญครับ
ก็อยากจะฝากถึงพี่ๆสื่อมวลชนนะครับ ก็ ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีอยู่แล้ววันนี้ก็มากันหลายท่านนะครับ อยากให้ให้เห็นว่างานนี้เนี่ยเป็นงานที่รวมทุกไลฟ์สไตล์ของเด็ก Gen Z Gen Y รวมไปถึงรุ่นผมด้วย สามสิบ กว่าแล้วเนี่ยนะครับ ก็เป็นรวบรวมความชอบของคนทุกยุคที่ชอบเกม ชอบบอร์ดเกม ชอบการ์ดเกมนะครับ แล้วก็เป็นงานที่มีความร่วมมือจากภาครัฐและเอกชน มีคอสเพย์มี VTuber คือไม่ว่ามาวันไหนใครชอบอะไรตอบโจทย์ทุกความต้องการแน่นอน แล้วก็ที่สำคัญเลยครับ งานนี้เข้าฟรีด้วยครับ ไม่มีค่าเข้างาน
โอ้ย สุดยอดครับอันนี้
ใช่ครับ ก็อยากให้มากันเยอะๆนะครับ แล้วก็เจอกันนะครับ สามสิบ สิงหาคมถึง หนึ่ง กันยายนนะครับ True Icon Hall ชั้น เจ็ด ไอคอนสยามครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับทีมผู้บริหารของเราทั้ง ห้า ท่านด้วยครับ ขอขอบพระคุณมากๆนะครับ ที่วันนี้ขึ้นมาร่วมเสวนาบนเวทีกับเรานะครับ ขอเรียนเชิญทั้ง ห้าท่าน